สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการเศรษฐกิจ in focus ครับ เจาะลึกทุกเรื่องราวทางเศรษฐกิจนะครับ พบกับผมครับลลิเทพทรัพย์เมืองครับ แล้วก็วิทยากรประจำรายการนะครับ คุณไพศาลศรีจรัสจัญญาครับ สวัสดีครับคุณไพศาลครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่ไพศาลวันนี้ผมจะมาชวนเกาะติดประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อน คือเรื่องการขึ้นภาษีตอบโต้ของทางสหรัฐอเมริกา ซึ่งไทยเองเนี่ยก็ชัดเจนว่าเราเจอในอัตรา 36% ซึ่งก็จะมีผลบังคับใช้วันที่ 9 เนี่ย 9 เมษายนที่จะถึงนี้นะฮะก็ตอนนี้ อยากจะให้พี่ไพศาลมาช่วยวิเคราะห์มุมมองก่อนนะครับว่าหลังที่สหรัฐอเมริกาใช้ภาษีตอบโต้ขึ้นมาเนี่ยภาพรวมของการค้าโลกมันเป็นยังไงบ้าง อยากพี่ช่วยวิเคราะห์นิดนึงก่อน
เอาภาพใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับว่า
ครับ
ในโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ใส่ ระบบการค้าของทั่วโลกนะครับ
ครับ
บางคนบอกว่าเป็นระเบิดปรมาณูนะครับ สั่นสะเทือนไปทั่ว นะครับ after shock ก็คงจะมาเรื่อยๆ ยังไม่จบหรอก จะมีมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่อาจจะแรงกว่าเก่าด้วยซ้ำไป
ครับ
เขามีวัตถุประสงค์ผมสรุป คร่าวๆสัก4ข้อด้วยกันนะครับ
ครับ
ข้อแรกเขาก็บอกว่าเขาถูก คู่ค้าทั่วโลกนะครับเอารัดเอาเปรียบเข้ามาโดยตลอด เที่ยวนี้เขาจะขอเอาคืน
อืม
นะครับเขาเสียดุลการค้ามากมายมหาศาล
ครับ
เที่ยวนี้จะขอเอาคืนโดยการขึ้นภาษีศุลกากร หรือว่าเป็น import tariff ที่เขาใช้คำว่าเป็น reciprocal tax นะครับ
ครับ
ข้อแรกก็คือต้องการที่จะ ปรับเรื่องของการขาดดุลการค้านะครับ วัตถุประสงค์ข้อที่2ต้องการที่จะหาเงินนะครับสร้างรายได้จากการขึ้นภาษีนำเข้าเยอะๆนี่แหละ ที่จะเอารายได้ส่วนนี้มาช่วยอุดหนุน นโยบายส่วนหนึ่งที่สำคัญของทรัมป์ ก็คือจะไปลดภาษีทั้งภาษีธุรกิจก็คือภาษีนิติบุคคลนะครับกับภาษีส่วนบุคคลก็คือภาษีสำหรับบริษัทห้างร้านทั้งหลายและภาษีสำหรับเอกชนสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ
ครับ
คือลดภาษีก็ต้องสูญเสียรายได้ใช่ไหมก็จะเอาภาษีจากเอก
ใช่ครับ
tariff เนี่ยเข้ามาทดแทนนะครับ อันนี้คือข้อที่2วัตถุประสงค์ข้อที่3เนี่ยต้องการที่จะ เรียกร้องส่งเสริม จะเรียกว่าขอร้องการบังคับอะไรก็แล้วแต่ให้ ผู้ผลิตทั้งหลายทั่วโลกเนี่ยย้ายฐานการผลิต มาผลิตที่สหรัฐอเมริกานะครับ ย้ายฐานจากทั่วโลกมาผลิตที่อเมริกาเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าแพงๆ จะได้มา enjoy กับภาษีภายในประเทศที่ถูกๆนะครับ
ครับ
ข้อสุดท้ายเขาต้องการที่จะสกัดการเติบโตของจีนอันนี้ชัดเจนนะ สังเกตได้ชัดว่าประเทศที่เจอภาษี tariff สูงๆเนี่ยก็จะเป็นประเทศที่จีนเขาย้ายฐานการผลิต คือผลิตจากจีนเนี่ยเจอภาษีอยู่แล้ว
อืมครับ ครับ
ย้ายฐานมาประเทศอื่นนะครับอย่างเช่นในอาเซียนเนี่ย เพื่อผลิตสินค้าส่งออกไปขายอเมริกาเลี่ยงเอาง่ายๆนะครับสวมสิทธิ์จากประเทศอย่างเช่นประเทศไทยประเทศเวียดนามก็แล้วแต่ ประเทศเหล่านี้เจอภาษีสูงมากไทยเจอไป 36% นะครับเวียดนามเจอไป
ครับ
46% อันนี้ชัดเจนนะครับว่าต้องการที่จะสกัด ความเติบโตของจีนชัดๆเลยนะว่าเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของเขาคู่แข่งอันดับหนึ่งที่เขาจะสกัดนะครับอันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักๆ4ข้อด้วยกันที่ทรัมป์ประกาศในเรื่อง tariff ออกมาครับ
อืม และทีนี้ ดูจากวัตถุประสงค์แล้ว ไม่ในเรื่องของการค้าเสรีนี่ดูเหมือนพอคุณทรัมป์ประกาศมาอย่างนี้มัน เขายังเชื่อถือในเรื่องของการค้าเสรีหรือไม่ฮะพี่ไพศาลนะ
การค้าเสรีทั่วโลกนะครับตามที่เราได้รู้จักกันมาก่อนหน้านี้ก็ถือว่าจบสิ้นไปแล้ว
อ่ะ
<laughs> ระบบแต่โลกาภิวัตน์ globalization นะครับ
ครับ
พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน supply chain ที่ไหนถูกไปผลิตที่นั่นนะจบสิ้นไปแล้วตั้งแต่นาทีที่เขาประกาศ reciprocal tax นะครับจากนี้ไปเป็นระบบเรื่องของการแต่ตัวใครตัวมันนะครับการตั้งกำแพงภาษีระบบ
อืม
protectionism ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ครับ
ข้ามไปถึงแต่ประเด็นต่อไปว่าแล้วปฏิกิริยาจากคู่ค้าทั่วโลกของอเมริกาเป็นยังไง
อ่า
แบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับว่าส่วนใหญ่ประเทศขนาดเล็กขนาดกลางก็คงจะไม่มีอำนาจการต่อรอง
ครับ
ไปต่อรองเขาไม่ได้ก็ต้องยอมสยบเขานะครับ
ครับ
ต้องหมอบเข้าไปหาเขานะครับต้องไปเจรจาขอเขาให้ลดหย่อนเขาหน่อยนะจะซื้ออะไรเพิ่มจากอเมริกานะไอ้ที่เขาบอกว่า เป็นความจะ เสียเปรียบทางดุลการค้าประเทศเหล่านี้จะไปช่วยซื้ออะไรจากอเมริกาได้เพิ่มขึ้นนะขอให้อเมริกาเนี่ยลดภาษีนำเข้าสินค้าจากประเทศเหล่านี้
ครับ
อันนี้คือส่วนใหญ่นะครับแต่ที่สำคัญที่ผมว่าน่าสนใจมากๆก็คือประเทศจีนนะครับ เศรษฐกิจใหญ่อันดับ2ของโลกเป็นคู่แข่งตัวสำคัญของสหรัฐนี่แหละไม่ยอมนะครับ
ครับ ครับ
ตอบโต้ทันทีนะครับฟันต่อฟัน ตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับเขาประกาศขึ้นภาษีจีน 34% อันนี้ on top นะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็ขึ้นไป 10% ครั้งหนึ่ง 10% ครั้งหนึ่งเป็น 20% on top ขึ้นมาอีก 34% เป็นภาษีที่เขาใช้คำว่า
ครับ
reciprocal tax นี่แหละ จีนตอบโต้ทันทีนะครับ 34% เหมือนกัน
ครับ
คุณขึ้นฉัน 34 ฉันก็ขึ้นคุณ 34 เหมือนกัน สินค้าจากอเมริกาทุกอย่างนะครับที่เข้าประเทศจีนจะเก็บภาษี 30% 34% เท่ากัน
ครับ
ไม่เพียงแค่นั้นนะ จีนเขายังจะมีการประกาศ จำกัดการส่งออกแร่ธาตุที่จะหายาก rare earth นะครับที่เป็น
ครับ
วัตถุดิบสำคัญในการผลิตอะไรเยอะแยะนะโดยเฉพาะพวกชิปพวก สินค้าเทคโนโลยีทั้งหลายจำกัดการส่งออกสินค้า rare earth 7 ประเภทนะครับโดยเฉพาะตลาดสำคัญก็คืออเมริกานี่แหละ
ครับ
ไม่ ก็คือไม่ให้ส่งออกไปอเมริกาเป็นการตอบโต้ นะครับ
อืมครับ
นั่นหมายความว่าจุดเริ่มต้นของ ระเบิดสงครามการค้าโลก ขึ้นมาแล้วเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ
จีนไม่ยอมอเมริกาก็ไม่ยอมกลับนะครับบอกว่าในเมื่อคุณจะต้องการที่จะตอบโต้ฉันตอบโต้อีกฉันจะเพิ่มภาษีมากขึ้นนะครับล่าสุดเขาออกมาขู่ว่า จะขึ้นภาษีจีนไปอีก 50% จะค้ากันยังไงเมื่อก่อนไป
ครับ อืม เป็น 100% เลย
20 นะครับแต่บวกไป34ก็เป็น
ครับ
54นี่ขู่ว่าจะขึ้นอีก 50% นะครับเนื่องจากว่าจีนตอบโต้
ครับ
ก็คงจะมีสีสันมากมายจากนี้ไปนะครับ
ครับ
ทั่วโลกคงจะระทึกจะติดตามต่อว่าสงครามการค้าระดับโลก งานนี้จะไปต่อกันยังไงและจะจบกันยังไงนะครับ
ครับ
อันนี้คือปฏิกิริยาจากทั่วโลกส่วนใหญ่ยอมอเมริกาเนื่องจากว่าไม่มีอำนาจการต่อรอง
ครับ
ต่อรองสู้เขาไม่ได้ก็ต้องยอมเขาอยากจะขายของให้เขาไปนะครับ
ครับ
ปฏิกิริยาภายในประเทศอเมริกาเองไม่ดีนะครับไม่ดีมากๆนะครับแต่ตลาดทุนนี่ชัดเจนเลยเป็นแต่ตัวบ่งบอกว่าเนี่ยเขาไม่พอใจเขาเป็นห่วงมากๆกับมาตรการภาษีของทรัมป์
ครับ ครับ
ตลาดทุนเนี่ยสัปดาห์ที่แล้ว 2-3 วันก่อนสิ้นสัปดาห์นะครับแต่แล้วก็จะคอยดูวันนี้วันจันทร์เนี่ยเป็นยังไงต่อนะครับ มูลค่าตลาดนี่หายไปมากมายมหาศาลตีคร่าวๆผมว่าเกือบ10
ครับ
ล้านล้านดอลลาร์
อืมครับ
มหาศาล10 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ดัชนีทั้งดัชนีดาวโจนส์ NASDAQ S&P เข้าสู่เขาเรียกว่าตลาดหมี bear market
ครับ
หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าติดลบไปมากกว่า 20% แล้ว
อืม
ความมั่งคั่งของคนอเมริกันทั้งบริษัทที่ลงทุนในตลาดทุนทั้ง เอกชนทั้ง ส่วนบุคคลนะครับนักลงทุนทั้งหลายทั้งปวงคนอเมริกันระบบอเมริกันทั้งสิ้น
ครับ
มูลค่าความมั่งคั่งหายไป10 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐมากมายมหาศาลคนไม่พอใจครับ
ครับ
ออกมาประท้วงกันทุกรัฐเลยนะครับ ประท้วงเด็ดมาตรการขึ้นภาษีของนายทรัมป์นี่แหละ บอกว่ามันจะทำให้เกิดความเสียหายมากมายต่อเศรษฐกิจสหรัฐ ขณะนี้เนี่ย หลายสำนักจะวิจัยนะครับ JP Morgan ก็ดี โกลแมนซัคก็ดีก็ออกมาประเมินว่า เศรษฐกิจสหรัฐจะเข้าสู่ภาวะ อย่างดีที่สุดก็คือชะลอตัว เลวร้ายมากกว่านั้นก็คือเข้าสู่ภาวะถดถอยก็คือ recession
ครับ
นะครับ JP Morgan บอกว่าโอกาสความเสี่ยงเข้าสู่ภาวะถดถอย 60% นะครับ ทางแต่ประธานเฟดนายเจพาเวลออกมาเตือนนะครับว่ามาตรการภาษีของทรัมป์ก็พูดสั้นๆแต่เข้าใจง่าย มันจะทำให้อัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้น
ครับ
ทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวลง สรุปก็คือว่ายกแรกเนี่ยทรัมป์แพ้อย่างหลุดลุ่ยไปเลยนะครับว่ามันผลเสียหายตามมามากมายและคนอเมริกันแม้กระทั่งสสสวของพรรครีพับลิกันก็ออกมาคัดค้าน
ครับ
จำนวนหนึ่งนะครับคงจะจำนวนคงจะมากขึ้นเรื่อยๆสรุปก็คือว่าปฏิกิริยาทั้งจากทั่วโลกก็เป็นลบ จากภายในประเทศก็เป็นลบนะครับแต่ว่าทรัมป์ก็ยังจะ ทำแต่ <laughs> ก็ยังแต่ทำใจกล้านะครับ
ครับ
ทำเสียงแข็งอยู่นะครับว่า คนอเมริกัน รัฐบาล ระบบอเมริกันจะต้อง ยอมที่จะทนกับความเจ็บปวดในระยะสั้นนะครับ
ครับ
แต่ระยะยาวจะดีขึ้นทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ เนี่ยโรงงานทั้งหลายทั้งปวงจากทั่วโลกจะแห่กันมาตั้งโรงงานที่อเมริกาจะผลิตสินค้ามาขายคนอเมริกันนะครับจะมีรายได้มากขึ้นสินค้าทุกอย่างมันจะค่อยๆถูกลงโอกาสเป็นไปได้ผมถือว่าน้อยมากๆมันจะทำให้ทุกอย่างมันแพงขึ้นนะครับก็เลยทำให้คนอเมริกันยิ่งเป็นห่วงมากขึ้นใหญ่ก็เลยนำไปสู่การประท้วง
ครับ
<laughs> ทั่วสหรัฐทุกรัฐนะครับมีการประท้วงนโยบายของนายทรัมป์ครับอันนี้คือปฏิกิริยาจากทั่วโลกและจากในอเมริกา
ครับ ถ้าเราเห็นชัดเจนว่าสงครามการค้าเนี่ยมันเริ่มขึ้นอย่างยกแรกเนี่ยชัดเจนแล้วแล้วก็ยักษ์สองประเทศเนี่ยเขายืนยันที่จะต่อสู้กันด้วยเราในฐานะประเทศที่กลางๆเล็กๆเนี่ยต้องทำตัวยังไงฮะเราจะต้องไปศิโรราบยังไงกับคุณทรัมป์หรือว่าทางจีนหรือต้องบริหารความเสี่ยงอย่างนี้ยังไงพี่ไพศาลครับ
มาถึงวันนี้มาถึงนาทีนี้ก็ฟังมาทั้งสองข้างนะครับ
ครับ
ฝ่ายที่ ไม่เห็นด้วยกับนโยบายท่าที มาตรการการรับมือของรัฐบาลย่อวิพากษ์วิจารณ์อย่างแรงนะครับว่าอย่างหนัก
ครับ
นะครับว่ารัฐบาลชุดนี้ สอบตกนะครับไม่มีประสิทธิภาพ ไร้เดียงสาไม่ทันเหตุการณ์นะครับชักช้าเหลือเกินไม่ทันใจเลยนะครับ
ครับ
ในฝ่ายที่อยู่ข้างรัฐบาลรวมทั้งโฆษกรัฐบาลรัฐมนตรีบางท่านก็ออกมาชี้แจงนะครับจะบอกว่าแก้ตัวกันแล้วแต่เอาว่าเขาชี้แจงก็แล้วกันบอกว่าจะรีบร้อนไปไหนรีบร้อนไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้นนะครับเราค่อยๆศึกษาติดตามนะค่อยๆออกวางมาตรการเนี่ยบอกว่ารัฐบาลได้ตั้งตัวมาแล้วเนี่ย
ครับ
มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาตั้งแต่เดือนมกราคม 6 มกราคมมีการประชุมต่อเนื่องกันมานะครับ
ครับ
ผมพูดกลางๆไปแล้วกันนะครับ
ครับ
ผมว่ารัฐบาลช้าเกินไป
อืม
อย่างน้อยที่สุดในการทำความเข้าใจในการสื่อสารกับประชาชน เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นวิกฤตระดับโลก
ครับ
ไม่ใช่ระดับประเทศไทยแค่นั้นเองระดับโลกทั่วโลกเขาตื่นตระหนกกันเขา ขนขวายเขากระบี่กระวาดเขาเร่งมือกันเต็มที่ในการที่จะวางมาตรการกำหนด strategy นะที่จะรับมือกับทางสหรัฐในการติดต่อสื่อสารนะครับ
ครับ
ไม่ใช่กับประชาชนของเขาเองในการติดต่อสื่อสารกับทางฝ่ายอเมริกา นะครับรัฐบาลไทยบอกว่าเนี่ยเป็นไปตามขั้นตอนต้องติดต่อกับระบบราชการของเขาก่อนแล้วค่อยๆไปทีละ step ทีละ step
ครับ
ผมว่าใช่ครับท่านทำไปเถอะครับในระบบราชการแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยงานนี้ ผมว่าใครที่มี connection นะ
ครับ
ระดับรัฐมนตรีของสหรัฐจะเป็นนายสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังก็ดีแม้กระทั่งแต่ที่ปรึกษาของนายทรัมป์เองก็ดีถ้าเผื่อมี connection นะผมว่าสำคัญมากกว่าเยอะเลย
ครับ
นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าฝ่ายไทยเนี่ยนะใจเย็นมากเกินไปชิวๆมากเกินไปนะครับ
ครับ
การสื่อสารกับประชาชนอันนี้ก็สอบตกเช่นกัน
ครับ
นายกรัฐมนตรีออกมาแถลงการสัก2ฉบับ3ฉบับมั้ง ออกมาพูดแต่ละครั้งก็พูดแต่มีแต่น้ำไม่มีเนื้อ
ครับ
นะครับ พูดก็ไปจะสรุปว่า รัฐบาลเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญนะครับจะเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้งนะครับจะเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งในการเจรจาต่อรองกับสหรัฐ ไม่ต้องพูดอีกต่อไปนะครับเลิกพูดได้แล้วเป็นหน้าที่รัฐบาลจะต้องเอาประโยชน์ของประเทศชาติเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งแน่ๆ
ครับ
ไม่ต้องพูดครับควรจะพูดที่ผมอยากจะฟังที่ประชาชนอยากจะฟังก็คือว่าท่านเตรียมการอย่างไร
ครับ
นะครับ ยุทธศาสตร์ในการรับมืองานนี้นะครับโอเคคนไม่ตื่นเต้นตกใจเหมือนกันอย่างเช่นประเทศเวียดนามไม่เป็นไรแต่คุณมียุทธศาสตร์อะไรยังไง
ครับ
คุณจะรับมือเขาอย่างไรคุณจะใช้วิธีอะไรที่จะไปเจรจาต่อรองให้เขาลดภาษีจาก 34% อันนี้บวก10นะ
ครับ
10% ขึ้นมาแล้วนะวันเสาร์ที่ผ่านมา 10% ไปแล้วนะ
ครับ
นี่ 30% นะครับจะไปเจรจาต่อรองเขาด้วยยุทธศาสตร์อะไรนะครับด้วยมาตรการอะไรนะครับจะยื่นหมูยื่นแมวอะไรกับเขานะครับ
ครับ อืม ครับ
การสื่อสารต่างๆเหล่านี้ผมว่าสำคัญนะครับ ยกตัวอย่างประเทศใกล้บ้านเราสิงคโปร์
ครับ
นายกรัฐมนตรีเขาทำคลิปสั้นๆแค่5นาทีนะครับออกมาเผยแพร่สื่อสารกับประชาชน เขาเปิดออกมาโดยการยอมรับว่า สถานการณ์เที่ยวนี้เลวร้ายสุดๆนะครับ
ครับ
รุนแรงสุดๆซีเรียสสุดๆนะครับ ขอให้ประชาชนเตรียมตัวเตรียมใจที่จะรับมือกับสถานการณ์แต่รัฐบาลจะมีมาตรการจะมีวิธีการทำดังต่อไปนี้1 2 3 4 5ก็คือ
อืม
ทำให้ปูพื้นความเข้าใจให้ประชาชนยอมรับว่านี่เรื่องใหญ่นะครับ
ครับ
เรื่องใหญ่เรื่องระดับโลกนะครับ ระบบการค้าเสรีนะครับผ่านไอ้ กรอบกติกามารยาทขององค์การค้าโลกนะครับ WTO นี่จบสิ้นไปแล้วไม่มีแล้วนะครับจากนี้ไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของ จะมีการเจรจาต่อรองระหว่างประเทศต่างๆกับสหรัฐจะเป็นยังไงสิงคโปร์เขายอมรับว่าเป็นประเทศเล็กนะครับ
ครับ
อำนาจการต่อรองอาจจะสู้ประเทศใหญ่ไม่ได้เขาต้องยอมรับข้อนี้แต่เขาก็มีมาตรการที่เตรียมรับเอาไว้นะครับว่าเขามีอย่างเช่นเขามี reserve มีเงินทุนสำรองที่แข็งแกร่งนะครับเขามีมาตรการอย่างอื่นที่จะไปเจรจากับทางอเมริกาได้
ครับ
ต่างๆเหล่านี้เป็นการสื่อสารเป็นการปูพื้นความเข้าใจกับประชาชนไม่ใช่ถึงเวลาประชาชนช็อกนะครับ ที่ผมเกรงว่าจะเกิดความช็อกขึ้นมาเพราะอะไรครับเพราะว่างานนี้
ยังไงครับ
กระทบเศรษฐกิจไทยแน่ๆ
ครับ
นะครับเศรษฐกิจไทยก่อนหน้านี้รั้งบ๊วย อาเซียนอยู่นะไม่นับพม่านะครับ
ครับ
มีสงครามกลางเมืองเนี่ยก็นับเขาไม่ได้ ไทยรั้งบ๊วยมาตลอด
ครับ
จะมาโตกัน 5% 6% 7% บ้านเราโต 2.5% งานนี้ผลกระทบจากสงครามการค้าโลกเที่ยวนี้นะครับจากภาษีการค้าของทางสหรัฐเที่ยวนี้กระทบเศรษฐกิจไทย
อืม
GDP ไทยตรงๆแรงๆนะครับ
ครับ
ยังไม่ชัดเจนว่าจะกระทบเท่าไหร่ทำให้ GDP ลดไปมากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะไปเจรจาแล้วได้ผลเป็นอย่างไรแต่เท่าที่ฟังดูจากสำนักวิจัยสำนักประเมินผลของแต่หลายแห่งนะครับนักเศรษฐศาสตร์นักวิชาการหลายค่ายออกมาประเมินกันคร่าวๆอยู่ในช่วงประมาณ
ครับ
1% ติดลบนะ
อืม ครับ
หมายความว่าลดลงไป 1% บวกลบนะหมายความว่าถ้าเผื่อว่าเอา เกณฑ์กลางกันแล้วกันนะ ถ้าเผื่อว่ากลางๆกันแล้วกันนะอาจจะลดหย่อนภาษีเขาได้มาลงมาเหลือสัก ไม่รู้สิสักเหลือสัก 25% เหลือสัก 15%
ครับ
นะครับอาจจะกระทบ GDP สัก 1% หมายความว่าจากเดิมที่ประเมินว่าจะโต
อืม
2.5 จะเหลือแค่ 1.5% นะครับ
ครับ
ที่สำคัญมากกว่านั้นควบคู่กันไปก็คือประเทศจีนเจอภาษีการค้าจากสหรัฐส่งออกไปสหรัฐน้อยลงส่งออกไปทั่วโลกก็น้อยลงด้วยทุกประเทศเจอปัญหาหมดนะครับเศรษฐกิจทั่วโลกชะลอตัวหมดนะครับ
ครับ ครับ
การค้าการลงทุนชะลอตัวหมดนะครับจีนส่งไปขายทั่วโลกได้น้อยลงนะครับก็มาทุ่มในตลาดที่เขาทุ่มง่ายๆ อย่างเช่นประเทศไทย
ครับ
นะครับเป็นปัญหามาแล้วเราคุยกันไปคุยกันมา
อืม
ในรายการนี้มาหลายครั้งแล้วว่าเขามาทุ่มเมืองไทยนะครับผลตามมาคือว่า
ครับ
SME ของไทยเนี่ยปิดกิจการปิดโรงงานไปผลิตสู้เขาไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต้องปิดไป
ครับ
นะครับก็ต้องปลดคนงานไปคนงานก็ตกงานมากขึ้น GDP โตช้าลงนะครับโตลดลงจาก 2.5 เหลือประมาณ 1.5 บางสำนักเลวร้ายกว่านั้นนะอาจจะไปเหลือแค่ 0.5 แค่นั้นเองนะครับ
ครับ
บางสำนักจะเลวร้ายกว่านั้นเองบอกอาจจะไม่โตเลยก็ได้นะครับ
โอ้ ครับ
อันนี้อย่าเพิ่งไปมองในแง่ลบถึงขนาดนั้นเอาว่ากลางๆกันแล้วกันนะ
ครับ
อาจจะลดลงไปประมาณ 1% ผลกระทบข้างเคียงตามมาเยอะแยะรัฐบาลท่านทำอะไรอยู่
ครับ ครับ
นะครับท่านอย่ามาบอกว่าท่านได้เตรียมการแล้วมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมา เตรียมการขึ้นมาประชุมเตรียมความพร้อมสารพัดอย่างไม่พอหรอกครับ
ครับ
มันปัญหามันรุนแรงมากกว่านั้นอีกเยอะทีเดียว
อืม
ท่านจะมาพูดบอกว่าเนี่ยจะปกป้องจะผลประโยชน์ของคนไทยไม่ต้องพูดเลิกพูดได้ละพูดว่าท่านจะทำอะไรนะครับ
ครับ
พูดจะสร้างความมั่นใจจริงๆไม่ใช่ให้ความหวังลมๆแล้งๆนะครับ
ครับ
ปัญหา SME เนี่ยปัญหาใหญ่ SME มีจำนวนมากมายมหาศาลนะครับตกงานไปเรื่อยๆไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ
ครับ
ตกงานไปแล้วส่วนหนึ่ง ก็ตกงานมากขึ้นนะครับรัฐบาลแก้ปัญหาอย่างไร ยุทธศาสตร์คืออะไรนะครับวันก่อนฟัง ทางสภาอดเนี่ยเขา มีข้อเสนอแนะหลายอย่างนะครับน่าเสียดายเนี่ยผมว่าฟังง่ายๆนะฟังจากภาคเอกชนนี่แหละภาคธุรกิจนี่แหละนะสภาหอการค้าไทยสภาอุตสมาคมธนาคารไทยผมมาฟังเสียงเขาหน่อย
ครับ
สภาอดเขามีข้อเสนอเยอะแยะตัวอย่างหนึ่งที่จำได้ที่เขาเสนอแล้วก็เริ่มมีผลบังคับใช้ไปแล้วก็คือว่า สัญญาการจัดจ้างทั้งหลายทั้งปวงของรัฐบาลนะครับมีโครงการอะไรก็แล้วแต่จะจัดจ้างอะไรก็แล้วแต่จะซื้อของอะไรก็แล้วแต่ให้ซื้อของที่ผลิตใช้วัตถุดิบในประเทศ อย่างน้อย
อืมครับ
15% ไม่ใช่ไปซื้อของถูกๆนะครับที่ผลิตโดยจีนเทานะที่นำเข้าจากประเทศจีนอย่างเงี้ย คืออะไรก็ตามที่มันถูกหรือว่า มีค่าน้ำมันน้ำชาก็ไปซื้อของเขานะครับ
ครับ
อันนี้ช่วยอันนี้ชัดเจนนะ บังคับไปเลยวางเป็นกฎกติกาไปเลยนะครับว่าการจัดจ้างการสร้างอะไรก็แล้วแต่ซื้อสินค้าไทยนะครับ
ครับ
ซื้อสินค้าที่ผลิตโดยใช้วัตถุดิบไทยใช้ชิ้นส่วนของไทยอย่างน้อยเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมนะ
ครับ
ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรรับมือยังไงนะครับ
อืมครับ
สรุปยุทธศาสตร์ของรัฐบาลไม่มีความชัดเจนจนกระทั่งเมื่อวานนี้ นะครับได้รับฟังหนึ่งในที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีดร.ศุภวุฒิสายเชื้อ
ครับ อา
นะครับ
ที่มีการ
ออกมาแชร์
ครับ มีการพูดคุยว่าจะมีการให้เราซื้อสินค้าจากสหรัฐเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะสินค้าพวกสินค้าเกษตรจากสหรัฐแล้วเพื่อจะมาแลกเปลี่ยนกันในมุมมองพี่สารเป็นยังไงบ้างครับในเรื่องนี้ครับ
ออกมา อันนี้เป็นถือว่าเป็น strategy เป็นยุทธศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็คือถ้าที่ฟังแล้วจับประเด็นได้จากดร.ศุภวุฒิสายเชื้อ
ครับ
ก็บอกว่าเนี่ยอเมริกาเขาผลิต สินค้า เกษตรกรรมพืชผลเยอะแยะเลยนะครับเราก็นำเข้านะครับเขาต้องการที่จะแก้ปัญหาดุลการค้าใช่ไหมโอเคเราเกินดุลเข้ามากมายเราซื้อสินค้าเข้ามานะครับมากขึ้น
ครับ
ส่วนหนึ่งซื้อได้ก็คือสินค้าเกษตรนะครับจะเป็นข้าวโพดถั่วเหลืองกันแล้วแต่นะครับซื้อเข้ามาเพื่อมาแปรรูป
ครับ
ดร.ศุภวุฒิบอกว่าเรามีความชำนาญในการแปรรูป แปรรูปเป็นอะไรแปรรูปจาก ข้าวโพดจากถั่วเหลืองมาเป็นอย่างน้อยที่สุดเป็นอาหารสัตว์โอเคได้มูลค่าเพิ่มแปลเป็นอย่างอื่นได้ไหมแปลเป็นอย่างอื่นได้เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกอันนี้ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์นะ
ครับ ครับ
เป็นครั้งแรกที่ได้รับฟังว่าอย่างน้อยมีหนึ่งยุทธศาสตร์แค่นี้พอไหมไม่พอหรอกครับ
ครับ
ซื้อสินค้าเกษตรอย่างเดียวไม่พอหรอกครับนะครับเราจะไปขายอะไรเขาอะนะครับเราจะทำยังไงที่จะไปทำให้เขายอมลดภาษีนำเข้าจาก 36% จากไทยนะให้มันลงต่ำกว่านี้นะครับมันต้องมีมาตรการอย่างอื่นต้องมี strategy อย่างอื่นใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ต้องมาเลยนะครับฟังมาเยอะแยะแล้วนะความสัมพันธ์ ที่ใกล้ชิดกันนะครับปัญหาเรื่องว่าเราเป็นฐานทางด้าน เรียกว่าแนวหน้านะครับของทางสหรัฐในการที่จะเรื่องความมั่นคงนะครับตอนนี้เราก็ได้เป็นครั้งเป็นคราวเราก็รับฟังข่าวมา ว่า อเมริกากำลังสร้างสถานกงสุล โอ้โหลงทุนเป็นหมื่นล้านนะ
ครับ
ใหญ่มากมหาศาลเลยนะที่เชียงใหม่ไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่นะครับเขาลงทุนเต็มที่เนี่ยเขามีเครื่องมือแต่เรื่องของการคอยจับคอยติดตามความเคลื่อนไหวในแต่ละประเทศจีนตอนใต้ของจีนอันนี้หมายความว่าเขาพึ่งเรานะครับ
อืม ครับ ครับ
พึ่งเราเป็นฐานที่มั่นแนวหน้าในการที่จะไปสอดส่องไปสืบเสาะความเคลื่อนไหวของประเทศจีนอันนี้คือเรื่องของความมั่นคง มิตรภาพเก่าๆไม่ต้องไปพูดถึงหรอกเขาไม่สนใจนะครับ
ครับ
ความที่ว่าเราเคยเป็นฐานที่มั่น ฐานแต่ปฏิบัติการของอเมริกาในการไปโจมตีเวียดนามโจมตีเขมรโจมตีลาวเขาไม่สนใจนะครับทรัมป์ไม่มีมิตรไม่สนใจมิตรไม่สนใจศัตรูเหมือนกันหมดนะครับ
ครับ
ข้าจะเอาคืน
อืม <clears throat>
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องงัดออกมาว่าตอนณขณะนี้เนี่ยเรามีอะไรที่ไปเจรจาต่อรองก็ได้
ครับ
นะครับต่างๆเหล่านี้เป็นตัวอย่างเล็กน้อยนะครับที่มา ตอบมาเสนอแนะเพิ่มเติมว่าเฮ้ยรัฐบาลมันต้องทำมากกว่านี้นะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมว่าประชาชนคนธรรมดาอย่างผมอย่างคุณก้องเนี่ยสามารถที่จะเรียกร้องได้
ครับ ครับ
ว่าที่ทำมาไม่พอหรอกครับ
ครับ
คุณจะชี้แจงมายังไงบอกโอ้มีการเนี่ยประชุมอย่างน้อยตั้งหลายครั้งประชุมหลังจากประชุมระดับข้าราชการคณะทำงาน ไม่พอนะครับควรจะทำอะไรมากกว่านั้นควรจะสื่อสารให้พวกเราได้สบายใจได้อุ่นใจสักหน่อยนะครับไม่ใช่สบายใจอย่างเดียวนะว่าท่านมีอะไรที่เป็นกอบเป็นกำนะเป็นชิ้นเป็นอันที่จะไปเจรจาทำให้เรามีความหวังได้ว่าเราจะไม่ถูกภาษีแพงเกินไปนะครับ
ครับ
ทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นมาว่าถึงเวลาแล้วเศรษฐกิจไทย GDP จะไม่ ย่อยยับป่นปี้ไปมากมายเกินไปครับ
ครับก็มันมีข้อเสนอบางส่วนจากภาคเอกชนที่ไพศาลบอกว่าใช้แนวทางเจรจาการเป็น partner มากกว่าการเจรจาแบบเรื่องของการแลกเปลี่ยนเพราะว่าบอกว่าหลายอุตสาหกรรมเราเป็นฐานผลิตให้กับอเมริกาอยู่แล้วอยากจะให้มองประเด็นนี้เอาเรื่องนี้ไปสื่อสารกับทางรัฐบาลสหรัฐคิดว่าประเด็นนี้มันพอมีน้ำหนักมากเพียงพอไหมฮะในการที่จะไปเจรจากับทางสหรัฐนะครับ
อันนี้ก็เป็นข้อเสนอที่ผมคิดว่าก็ควรจะรับฟังแล้วก็เดินหน้าต่อดูซิว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
ก็ถามต่อว่าเป็น partner ไปทางด้านไหน
ครับ
ถ้าเผื่อบอกว่าผมยกตัวอย่างแต่เรื่องของความมั่นคงนะเป็น partner ความมั่นคงได้ไหมได้
ครับ อืม
นะครับแต่เขาทำใน ขอบเขตที่มันพอเหมาะพอควรนะ
ครับ
เนื่องจากว่าเราเป็นประเทศที่ไม่ใหญ่
ครับ
นะครับเราต้องพยายามที่จะสร้างความสมดุลระหว่างมหาอำนาจสองเจ้า ก็คือสหรัฐข้างหนึ่งกับจีนอีกข้างหนึ่ง
ครับ
สถานกงสุลที่เชียงใหม่เข้ามาสอดแนมประเทศจีนนะ
ครับ
จีนไม่พอใจแน่ๆ
อืม
นะครับการที่ไทยให้อเมริกา มาตั้งสถานสอดแนมแนวหน้าอยู่ติดกับชายแดนไทยกับ อินโดจีนเพื่อไปสอดแนมทางจีนโดยเฉพาะเนี่ยจีนก็ไม่ happy แน่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นหุ้นส่วนการเป็น partner ก็ต้องดูความเหมาะสมดูขอบเขตที่มันพอเหมาะพอควรนะครับที่จะทำให้เราสามารถที่อยู่รอดไปได้ไปคู่กับ ช้างใหญ่สองตัวที่มันกำลังชนกันอยู่นะครับ
ครับ
partner ทางด้านอื่นอุตสาหกรรมเหรอผมไม่แน่ใจอันนี้เป็นหน้าที่ของภาคเอกชนนะครับ partner ทางด้านอะไรทางด้านชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจอาจจะเป็นไปได้นะครับ
ครับ
partner ทางด้านชิ้นส่วนของ ยานยนต์หรือครับผมไม่แน่ใจ
ครับ
อันนี้เป็นรายละเอียด ทางด้านเทคนิคที่รัฐบาลควรจะไปทำงานควบคู่กับทางภาคเอกชนทางภาคธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องโดยตรงโดยเฉพาะเลย ทำได้ไหมทำได้ทำได้สำเร็จหรือไม่เป็น
ครับผม
partner จริงหรือไม่ไม่ทราบต้องไปหาคำตอบเองครับ
ครับผมครับก็นี่ก็ขอบคุณที่ไพศาลมากครับมาวิเคราะห์นะฮะเรื่องของประเด็นเรื่องของภาษีตอบโต้ของสหรัฐนะฮะซึ่งก็ชัดเจนนะครับว่ากระทบกับไทยแน่นอนแต่ว่ารัฐบาลจะมียุทธศาสตร์ในการจัดการเรื่องนี้ไงนะฮะก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ว่าวันนี้ก็รายการเศรษฐกิจ in focus นะครับก็ขอขอบคุณนะฮะทั้งพี่ไพศาลท่านผู้ชมที่รับชมสดในเวลานี้นะครับซึ่งรายการเราก็จะมากันพบกันทุกสัปดาห์นะครับพบกับผมกับพี่ไพศาลนะครับมาวิเคราะห์เจาะลึกเรื่องของปมเศรษฐกิจในทั้งของประเทศไทยและก็ระดับนานาชาติด้วยนะครับก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ